ตัวเบลเลอร์เลยครับท่านผู้ชม ใหญ่จริงๆ <laughs> คือมันตัวใหญ่อะผมไม่กล้าเล่นกับมันละ โอ้พระเจ้าช่วยกล้วยทอดจริงๆครับท่านผู้ชมครับ เดี๋ยวเราจะมาจับดูนะ นี่ ตัวใหญ่มาก เดี๋ยวผมจะจับดูนี่นี่ผมจับแล้ว ผมจับแล้วครับ ท่านผู้ชมครับผมจับแล้วครับ โอ้ โอ้ย